สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สองของนกกระจาบทำรังนะครับ ซึ่งมันเป็นหมากไล่หนีประเภทมีตัวโต้เนาะคือขุนเนี่ยเขาไม่ได้มีขุนล้นๆตัวเดียวนะครับ มีตัวประกอบด้วย โดยรูปนี้เป็นรูปที่บัญญัติไว้แต่โบราณนะครับ เป็นรูปไล่หนีคลาสสิกเลย ฝ่ายไล่มีเรือกับเบี้ยหงาย ฝ่ายหนีมีม้ากับเบี้ยหงาย โดยเบี้ยหงายทั้งสองฝ่ายไม่ตรงกัน ถ้าตรงกันเนี่ยนะครับ ถ้าไม่ได้พัดพวกหรือเดินผิดพลาดเนี่ยมันจะเสมอง่ายนะครับ แต่ถ้าไม่ตรงกันเนี่ยนะครับ มันมีความเชื่อเนาะ บางคนว่าเสมอบางคนว่าแพ้ แต่ความเชื่อของผมและที่ความรู้ที่ผมได้ร่ำเรียนมาจากอาจารย์ผมเนี่ยก็คือตายนะครับ ถ้าได้ถูกนี่คือตายนะครับ ก็ยังไงถ้าเกิดคุณทศพลแห่งเพจปลายกระดานได้ดูก็ก็เชียร์นะครับ ให้คุณทศพลถอดรูปนี้นิดนึงนะครับ จะได้เคลียร์ไปเหมือนกับที่คุณทศพลเคยสามารถเคลียร์รูปเรือเบี้ยผูกอ่าหรืออีโต้เด็บหลังให้พวกเราได้แล้วนะครับ โอเค แต่ตอนนี้ก็ใช้สมองไปก่อนนะครับ สมองมนุษย์ไปก่อน เท่าที่พวกผมมีก็คือ รูปนี้เกมจริงเลย ผมเป็นขาวนะครับ เล่นกับน้องโค้ดนะครับ โค้ดอุดมสุข แกเป็นสีแดง ตอนนี้เป็นตาขาวเดิน ถ้าพวกเพื่อนๆเป็นสีขาว เพื่อนๆจะเดินอะไรครับ ลองหยุดวิดีโอไว้แล้วคิดนะครับ ติ๊กตอก ปิ้ง ผมขอไปต่อเลยแล้วกันนะครับ ถ้าเป็นขาวเนาะ ผมแนะนำเดินตามนี้นะครับ อันนี้ไม่ได้ถอด เอ ไอ มาครับ สมองมนุษย์นะครับ ถ้าเกิดใครมี เอ ไอ แล้วไม่ได้ขี้เกียจเหมือนผมก็ <laughs> ลองไปถอดดูอาจจะได้ความรู้ใหม่ๆนะครับ ใช้ เอ ไอ ให้เกิดประโยชน์ที่ผมเชียร์นะครับ ถ้าใช้ถูกต้องเนาะ ขุนตอนนี้ตัดทิ้งไปเลยเพราะโดนลุกจน ม้าตัวนี้ ไม่ว่าตอนนี้ ตอนนี้ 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 โดนกินหมด มาตอนนี้หรือตอนนี้ก็โดนเม็ดลุกกิน และที่สำคัญมันเป็นการกินม้าไปก่อน แล้วเหลือตัวเนี้ยมันยังนับสิบหกไม่ได้แพ้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นความหวังฝากไว้กับเม็ดนะครับ เม็ดก็มีหนึ่ง สอง สามตาที่ไปได้ ถ้าตานี้เนี่ยเป็นการโยนเร็วนะครับ โยนให้กินเลยนะครับ แล้วมันก็มีลูกเล่นอยู่เหมือนกันนะครับ ม้าเนี่ยจากแปดตาเนี่ยเดินได้หกตา แต่ทุกตาโดนกินหมดนะ แต่การโดนกินของมันมีลูกเล่นอยู่ เพราะว่าถ้าเป็นลักษณะเนี้ยเรือเม็ดไล่ม้า ถ้าเดินไล่ถูกหนีถูกอย่างไรก็ชนะ แต่ต้องคำนึงถึงตอนไล่เรือลำเดียวนะครับ ไล่ขุนโดดๆหลังจากนี้ตามแล้ว หรือบางทีมีการแลกตัวนี้ไป เรือ เรือเม็ดอ่ะพูดผิด หรือเรือลำเดียว เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้สำหรับรูปนี้ก็คือ จะเห็นประโยชน์ของการที่คุณไล่ปลายกระดานจับนะครับ ด้วยเรือลำเดียวหรือเรือเม็ดนั่นเอง โอเค กลับเข้าสู่เกม ถ้า โยนลักษณะโยนในปีกเนี้ยนะครับคู่เนี้ย ถ้าเราลุกนะครับ แต่ถ้าเป็นผมถ้าโยนนะโยนนี่ดีกว่าลุกนะครับมันต่างกันยังไง นี่ให้เม็ดมาตานี้ นะครับ ใช้งานยากนิดนึง แล้วขุนออกไปตานี้นะครับ อันนี้เรียกว่าต้องทำเป็นอีก อี พี อีกซีรีส์นึงเลยสำหรับเรือเม็ดนะครับ แต่ทุกท่านสามารถเอาไปหยอดในเพจปลายกระดานของคุณทศพลได้นะครับ แต่ผม ไม่ยอมให้เกิดรูปนี้เวลาแข่งขันถ้าเขามาโยนอย่างนี้นะ รูปนี้เนี่ยนะครับผมยังไม่ถอดตอนนี้นะครับใครว่างๆก็ลองไปถอดดูต่อก็ได้นะครับว่าไล่จนทันสิบหกหรือเปล่า ตัวนี้ไม่ได้ใช้งานแต่โดนนับตาเดินไปแล้ว แต่เป็นผมนะครับถ้าเกิดเขาโยน เขาเดินอย่างนี้เนาะ เขาโยนเหวี่ยงออกริมกระดานเพื่อดึงเม็ดออกมาใช่ไหมซึ่งเป็นไอเดียที่ดีแล้วฝ่ายนี้ ถึงจะแพ้เราก็ต้องแพ้อย่างยากเย็นนะครับ คิดเต็มที่ก่อนแต่ถ้าผมเป็นขาวผมเดินอย่างนี้ เราไม่จำเป็นต้องไปกินตัวใหญ่เพราะจะกินเจ้านี้ ก็เดินขุนเรือลุกจน นะครับ เดินไม่ได้ ขุนตัดทิ้ง เขาเดินม้ามานี่เรือกินม้าเราลุกจน เขาเดินม้ามานี่เม็ดลุกเรือลุกจนแพ้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกินเขา นะครับ เขาเดินม้ามาเหวี่ยงนี่ก็เม็ดลุก เรือลุกจน นะครับ ถ้าเขาโยนตำแหน่งนี้นะครับโยนตำแหน่งนี้ อ่าเขาโยนม้าตำแหน่งนี้เนาะ นะครับ น่าสนใจเหมือนกัน แต่ถ้าไม่โยนตำแหน่งนี้นะครับ ถ้าเป็นผมนะ มันทำได้หลายอย่าง ไอ้แต้มเนี้ยกินก็จนไม่ยากเท่ากี้แต่ว่าถ้าชัวร์ไม่กินดีกว่า นะครับไม่กินดีกว่าเลือกไม่กิน ถ้ามูฟ ม้านะครับ ไปตาไหนก็ตามแต่นะครับกินได้เราก็กินลูกจนได้เราลูกจนเช่นถ้าเกิดเดินออกมาด้านข้างเนี่ย ถ้าเดินม้าออกไปนะ เอาเม็ดลุกและเรือลุกนะครับ ยกเว้นเดินมาตายนี่เอาขุนกินก่อนนะครับ พอมาตอนนี้มันมันมันขวดมันกันตอนนี้ไว้เพราะฉะนั้น เดินสมมติถ้าเดินขุนเพราะ คิดว่ามีม้าเฝ้าตรงนี้ใช่ไหมครับ อันนี้เดินได้หลายรูปแบบเนาะ แต่ถ้าเป็นผมนะครับ ผมจะเลือก เดินตามนี้ครับ อ๋อ แต่เดินตานี้มันจะมีทีเด็ดของฝั่งแดงเดินมาตอนนี้ นะครับ อยู่นะครับ ก็จะ สร้างปัญหา ให้เราชนะช้าได้ นะครับ พอสมควร นะครับ พอสมควรเลย เพราะเขามีปิดลูกตานี้เนาะ ทีนี้เนี่ย ขออนุญาตเปลี่ยนตาแล้วกันนะครับ ขอใช้อีกท่าหนึ่ง ท่านี้ก็ได้นะครับ นี่คือตัวอย่างของการคิด พลิกแพลงนะครับ เปลี่ยนกลยุทธ์ เฮ้ย กลยุทธ์นี้ไม่ได้ เอากลยุทธ์ใหม่ นะครับ ถ้ามี ผู้ปกครองมาดูก็จะเหมือนกับที่ผมอธิบายในเรื่อง อี เอฟ นะครับ คือการคิดแบบประยุกต์วิเคราะห์แบบยืดหยุ่น ทีเนี้ยเราคั่วอับเขาเงี้ยเราไม่กลัวอับหรอ เรารอลุกโจรยังไงเขาต้องเดินม้าใช่ไหมครับ เขาเดินตาอื่นเขาแพ้หมด มีตาเดียวคือล่อให้เขากิน เอาอับ เราก็ไม่สนใจลากเรือมาครับปีนี้นะครับ เพราะม้ากับขุนเนี่ยลักษณะ หากลักษณะนี้เขาเรียกเป็นตาช้าง เพราะมันคือตาช้างของหมากรุกจีน หรือบางทีเรียกว่าตาโปร่งนั่นเองครับม้าตาโปร่ง ข้อดีคือม้าตัวนี้กว่าจะลุกโดนเนี่ยต้องใช้หลายมูฟนะครับ ลากมานี่ชนะแน่นอนกันไม่ได้ละทีนี้นะครับ เราลองไปตั้งแล้วดูพลิกแพลงต่างๆนานาดูนะครับ มันมีท่อนแยกมากมาย เป็นการฝึกสมองที่ดีมากเลยผมว่านะ โอเค โยนตานี้ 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 มันปัญหาเยอะครับ โยนไอ้พวกนี้ก็แพ้ง่ายนะครับ ลุกกินไปก็ออกจากรูนี้ไม่ได้นะครับ สมมติ ลุกนะครับ ลุกก็กิน สมมติจะเดินออกแล้วไม่ต้องขยับเรือนะครับ เขาขึ้นไม่ได้เขาลง เข้านี่ มานี่ เรือลุก จบ นะครับ เพราะฉะนั้นจะโยนแต่ละทีต้องมีความหมาย โยนที่ดีนะ โยนนี่นะครับ โยนนี่ ถ้าใจร้อนกินเนี่ยนะครับ กินอย่างเงี้ย นะครับ อาจเกิดปัญหาได้นะครับ อันนี้ต้องไปถอดดีๆนะครับ ไปหยอดเลยนะครับ เพจแปะกระดาษเลยไปถอดดีๆนะครับ อันเนี้ย ถ้าโดนแต้มนี้เข้าไปต้องใช้เรือผูกนะครับ เท่าที่เซนส์ผมบอกเนาะ ต้องใช้เรือผูก แล้วก็ว่ากันไปนะครับ แต่ถ้าอยากชนะนะ อย่าไปกิน มีแต้มที่ผมมั่นใจ แล้วเช็คถอดมาคือผมไม่กินนะครับ คืออย่างเงี้ยนะครับ คือ อ่า คือเขาลอยนี่ใช่ไหม นะครับ เขาลอยเนี่ย เราอย่าเพิ่งกิน เราลุกก่อน ลุกตานี้ก็ได้ แต่จนช้า ลุกตานี้เด็ด ถ้าเขาตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไร ถ้าเขาเข้ากลางนะครับ ถ้าเขาเข้ากลาง เราไม่ต้องกังวลเนาะ กินมันเลยครับ สาธิตเรือเม็ดนิดนึงแล้วกันนะครับ เขาเข้ากลางนะครับ ใช้เรือตรงนี้นะครับ นะครับ แล้วก็บีบต่อไป เนี่ยนะครับ จังหวะนี้ รู้สึกจะเท่ากันนะครับ ไม่ผิดพอๆกันนะครับ ถ้าเขาลงนี้ก่อน เราก็ขุน นะครับ ยังไงใช้ขุนก็ง่ายอยู่แล้วนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็หนีบหรือตีเนี่ยเท่ากันนะครับ อลองเล่นดูแล้วกันนะครับ อ่า พอมาตานี้ปุ๊บ ก็มีตีกับคีบนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ อันนี้เท่ากัน แต่ แต่ไม่ใช่มันคิดง่ายนะครับ จริงๆเราต้องฝึก แล้วก็เปรียบเทียบแล้วก็สังเกตดูครับนี้ไล่ให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆนะครับ อันเนี้ย สมมติหลอกมานี่นะครับ หลอกมานี่เข้านี่ อันนี้ปั๊บ ถูกนะครับ ใช้ลุกก่อนเผื่อหนีผิด เช่นอย่างเงี้ยนะครับ ชนะง่ายหนีผิด หนีถูกประมาณนี้นะครับ จะขุนไม่แตะเรือเม็ดไปผูกเนี่ยจนเท่ากันนะครับ นี่คือทักษะการใช้เรือกับเม็ดนะครับ เป็นต้น ทีนี้ มันก็จะมีแต้ม ไอ้ที่ผมบอกอย่างเงี้ยนะครับ ประเภทอย่างเงี้ย เยอะมากเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เน้นๆเนี่ย เวลา เขาจะโยนต่างๆนานาเนี่ยนะครับ ถ้าโยนนี่นะโยนโยนเร็วนะครับ โอเคโทษทีตั้งผิดเลย มันมีโยนเร็วใช่ไหมนะครับ แล้วก็พวกโยนช้ามาตรงนี้ก่อนนิดนึง นะครับ แต่สุดท้ายมันก็ต้องโยนครับ เพราะมันติดแล้วรังมัน มันอยู่ในรังจริงแต่รังมันแตกอะ เนี่ยกินเนี่ย นะครับ ก็คล้ายๆเดิม ถ้าโยนนี่ก็แต้มเดิมเนาะ โยนออกมาทางนี้แพ้ง่ายนะครับ ต้องลุก แล้วก็มาแตะนี่เป็นต้น จะสังเกตว่าทีมันผิดกันนะ ไอ้แต้มเนี่ยสำคัญนะครับ แต้มที่ผมถอดมา สังเกตว่าที่ ทีที่ขุนขาวกินม้าแดง แล้วขุนแดงได้กินเลย กับก่อนหน้านี้ขุนแดงมันยังแค่นี้ ไม่เหมือนกันนะ ต่างกันราวฟ้าเหว แต้มนี้ดูนะครับ ถ้ากินอันนี้เสมอแน่นอน อันนี้ผมถอดมาอย่างดีแล้วเสมอแน่นอน เพราะมันจะมีการนับปั๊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 บขึ้นอะไร ห้า กินเข้าไป แล้วตำแหน่งนี้ไม่จนแน่นอน นะครับ ดียังไงไล่เก่งไงก็ไม่จน นะครับ ถ้าหนีถูกนะ แต่มีคำว่าแตกแหละ แต่เราใช้วิธีเดิมครับ ไม่กินครับ ไม่กินครับ พอมันเนี่ยนะครับ ดูนะครับ พอมาอ่ะตรงนี้ปุ๊บ โยนมามาตอนนี้เนี่ย ไม่ใช่สิ ก่อนนะก็ อ่าก่อนเมื่อกี้อยู่ไงนะ เออกินนี่ใช่ไหม ครับ อ่าจะมีเข้ามานี่เนาะแล้วลุกนี่แล้วกินนี่ใช่ไหม แต้มจังหวะเหมือนกันเขาลุกนี่มันมีการโยนแล้วค่อยลุกมานี่ แล้วเขาขึ้นไปตามนี้ใช่ไหมครับอ่าเป็นลักษณะนี้เนาะ ทีเนี้ย ตาเนี่ย ถ้ากินเสมอแน่นอน ถ้ากินม้าเนี่ยตามจะถอดแล้วเสมอแน่นอน ต้องยังไม่กินนะครับ เช่นแทงอย่างเงี้ย นะครับ นี่ขุนเดินไม่ได้ตัดทิ้งเลย เดินได้แค่ม้า นะครับ ถ้าม้าลอยไปตามนี้นะครับ กินเลยนะครับ ชนะแน่ ให้กินนี่เลยชนะแน่นอน ก็มีมาตานี้นะครับ กับตานี้ ถ้ามานี้ก็ชนะแน่นอนครับ เมียตีนะครับ ไม่ว่าเขาจะมาบังหรือยังไง กินเข้าไปครับ ชนะแน่นอน ทีนี้วุ่นวายคือตานี้ นะครับ แต่ถ้าตานี้เรามีแต้มเด็ดครับ เอาเรือเนี่ย มากักตรงนี้ กักขาม้าไว้ก่อน และกันขุนด้วย แต่มันเสียวๆนิดนึงนะ ขุนมันอับ นะครับ ทีนี้เนี่ย ม้าตัวเนี้ยนะครับ เดินมาจากไหน กินมันเข้าไปนะครับ โยนนี่นะครับ ก็กินเลยนะครับ เจ้าขุนกินเอาไม่กินแล้วแต่เลือกเลยนะครับ มานี่ก็เหมือนกันนะครับ จะไม่กินจะขุนกินก็แล้วแต่เลือกนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คงพอได้ไอเดียเนาะ จะสังเกตเลยว่าขอย้ำอีกที สุดท้ายเนี่ยคุณจะต้องเหลือลักษณะที่เป็นอย่างเงี้ย ไม่ไม่พอแล้วตอนจบคุณต้องเจออย่างเงี้ย ไล่อย่างเงี้ย หรือไม่ก็อย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นการไล่ไปกระดานขุนเดี่ยวถึงสำคัญมาก โอเคครับ ขอให้มีความสุขกับการเล่นหมากรุกไทยครับ